กราบสวัสดีครับพี่น้องของ FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ มือนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่สอนเด้อพี่น้องเด้อ ปู่สอนงวดที่แล้วก็หลุดพี่น้องนะครับหลุดทุกสำนักทุกอาจารย์เลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิเอาแนวทางปู่สอน ของลาวพัฒนาวันจันทร์ที่5เนาะพี่น้องคือมือนี้เด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่5 สิงหา2567พี่น้องลาวพัฒนาปู่สอนขอแก้ตัว เนาะพี่น้องเนาะ ขอแก้ตัวเพิ่นสิหลุดหรือสิ เข้าไปเบิ่งไปพิจารณาพร้อมๆกันพี่น้องว่าแนวทางของเพิ่นสิเดินต่อบ่พี่น้องหรือสิเป็นจังใดพี่น้องให้พี่น้อง เอาไปเบิ่งไปพิจารณาได้พี่น้องเด้อมักพี่น้องกะจัดขัดพี่น้องกะผ่านบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่า ปู่สอน ให้แนวทางตัวใดมาพี่น้องนะครับไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง วันจันทร์ที่5พี่น้องใส่วันที่ก่อนเด้อ วันจันทร์ ที่5 สค67พี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้อง ปู่สอนมันก็เก่งอยู่เด้เลขปู่สอนนะครับ พี่น้องเก่งอยู่เด้ ชุดเต็ม ชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มของเพิ่น วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง8 9พี่น้อง วิ่งบนล่าง8กับ9ได้พี่น้องได้ของปู่สอนพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งวิธีการของปู่สอน จับคู่ให้พี่น้องนะครับเพิ่นจับคู่หยังให้แน่พี่น้องเดี๋ยวไปพิจารณากันนะพี่น้องนะ พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางมีเข่ามีหลุดได้เสมอพี่น้องนะครับ แนวทางปู่สอนเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่นวิ่งบนวิ่งล่างนี่ผู้ใดมักเลขปู่สอน เลขวิ่งเอาไปจับคู่จับชิงได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้ห่วงได้ห้ามนะครับเนาะกับอาจารย์ใดที่ว่าเด่นๆดังๆเก่งๆพี่น้องเอา8กับ9ปู่สอนไปจับใส่คู่พี่น้องเพื่อสิมีโชคมีชัยนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่สอนเนาะพี่น้องเนาะปู่สอนจับคู่ ให้มีหยังแน่ นะครับเนาะ ไปเบิ่ง แนวทางของเพิ่นพี่น้องนะครับ อ่ะไปเบิ่งกันเพิ่นจับคู่หยังแน่พี่น้องนะครับเนาะ8 1พี่น้อง8 3พี่น้อง8 4พี่น้อง8 7พี่น้อง นี่คือวิธีการจับคู่ของปู่สอน เนาะพี่น้องอันนี้คือชุดเต็มของเพิ่นเด้อ นะพี่น้อง นะครับนี่คือวิธีการจับคู่เลข8เพิ่นวิ่ง8เพิ่นเด่น8พี่น้อง เลขจับคู่เพิ่น1 3 4 7เลขติด จับประกบคู่ของปู่สอนพี่น้องนะครับเอาพี่น้อง เบิ่งไว้เป็นพยานหลักฐานนำกันพี่น้องอ่ะมาเบิ่งชุดที่2ของปู่มีอย่างแน่พี่น้องนะครับ9 1พี่น้อง9 3 9 4 9 8พี่น้อง นี่ครับแนวทางของปู่ที่จับคู่ให้พี่ให้น้อง เอาไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งไปแย่งน้ำกันถึกตาถึกใจบ่พี่น้องนะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับแนวทางของปู่สอนกับบ่ธรรมดาได้พี่น้องบ่ธรรมดาคือกัน นะครับมีเขามีหลุดบ้างแต่เขาเป็นส่วนใหญ่พี่น้องให้พี่น้องจับตาปู่สอนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อว่าแนวทางของเพิ่น สิเดินไปได้ซ้ำใดพี่น้องพ่อใจดีสิพยายาม สามปูเนี่ย พ่อใจดีเสียเอามานำเสนอทุก มือ ของหวยลาวทุกงวดของหวยรัฐบาลพี่น้องแนวทางของเพิ่นมั่นใจได้พี่น้องมั่นใจเชื่อใจได้พี่น้องน่าซื้อน่าหาน่าลงทุนคือกันนะครับของเพิ่นเนาะพี่น้องผมมั่นใจพี่น้องพ่อใจดีมั่นใจนะครับพ่อใจดีมั่นใจเลข3ปูนี่พี่น้องนะครับ วันจันทร์ที่ 5 สิงหาลาวพัฒนาปู่สอนพี่น้องปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้องให้8กับ9ได้พี่น้องเด้อพี่น้องเบิ่งไว้ดีๆ8กับ9เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้เด้อ81 83พี่น้อง84 87พี่น้องนะครับชุดที่2วิ่ง9จับคู่9คือหยังพี่น้อง91 93 94 98พี่น้องนะครับของแนวทางปู่สอนแต่บ่มี3ตัวเด้อพี่น้องเด้อของปู่สอนบ่มี3ตัวนะครับ พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเอาไว้เป็นพยานหลักฐานพี่น้องสู่กันต่อไปกับปู่สอนพี่น้องลาวพัฒนาได้พี่น้องเนาะวันจันทร์ที่5คือมื้อนี้ 20:20 น.รู้ผลว่าปู่สอนสิไปต่อ ได้หลายปานใดหรือสิหยุดได้ซ้ำใดพี่น้องพ่อใจดีก็พยายามเอามาให้พี่ให้น้องคือเก่าพี่น้อง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับผมคลิปหน้าพ่อกับพ่อใจดีไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม